สวัสดีครับผม พบพอกันอีกแล้วครับกับซาไก Channel ครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม มื้อนี้พาพี่น้องลงโขงคือเก่าครับผม ลงโขงมาใส่ ตุ้มปลาขาวครับ ตุ้มปลาขาวหรือว่าลานนะครับ อ่ะมื้อนี้ครับ สิมาใส่ไว้ยามกลางคืนนะครับ อ่า น้ำโขงขึ้นนะครับก็เลยสิมาลองเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นยังไง อ่าคลิปก่อนๆนะครับน้ำโขงยัง อ่าบ่ได้ ถึงระดับนี้นะครับแต่มื้อนี้น้ำโขงได้ขึ้นมาสูงนะครับ อ่ะไปติดตามกันครับ อ่าผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับซาไกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมครับผม อ่ะไปรับชมกันครับ เฮาสิไปใส่ใส่ล่ะ ใส่ในหินบ่อันนึง มาพี่ได้บ่
ไปแถวหิน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปใส่ในหินจักหลังหนึ่งนะครับ โอ้แต่ว่าทางลงคือหกแท้
เด้ทาง
เฮาสิไปทางใดกัน
เด้เด้มันนี่
ไปได้บ่น้อนี่โอ้ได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 ้ อืม นี่เลยครับ เดี๋ยวผมสิมา ใส่เบิ่งอยู่ในป่านะครับ ใส่อยู่นี่หลังหนึ่งเนาะ อ่ะ นี่ครับสภาพไม้ครับผม เอาหลังไงใส่ก่อนเนาะ กดฝากไม่สุด เหยื่อนะครับเหยื่อมือนี้เป็น <coughs> นี่ครับ เหยื่อมือนี้เฮาสิ ใส่เหยื่อที่มักไว้ สองมือแล้วนะครับบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ นี่ครับก็มีคือเก่าแล้วครับหัวอาหารไก่น้อยคือเก่าแล้วครับกับ อ่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือไผ่เขียวนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาลองกันเบิ่งครับ เป็นตาใส่ได้ เป็นตาใส่ได้ไง อืม ที่ลงทางไหนล่ะ
บ่รู้
อ่านี่ครับ ปั่นแล้วนะครับ นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สนใจตุ้มบ้านตุ้มปลาขาวลานนะครับ ตุ้มปลาขาวหรือว่าลานใส่ อ่า ปลาสอยนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ แปด หก ห้าครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สี่ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ครับ เฮา มีบริการส่งทั่วประเทศครับผม อยากได้ง่าแบบใดอยากได้อ่อนได้แข็งกะ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ อ่ะ ใส่เหงื่อแล้วละครับไป เดี๋ยวเฮาไปรับชมกันเลยครับผม
เลิกขนาดเลยเด้อค่ะ
ฮะ
เลิกขนาดเลยเด้อค่ะ
เลิกได้นี่
อือ
ใช่ได้บ่เลย เลิกเลย
นั่นแหละเอาวางหันนั่นล่ะ
เลยครับ เป็นว่าเขาใส่ว่างนี้ครับผม โอเค นะ นี่ครับ ตั้งหน้าแล้วนะครับ โอ้ ใส่ในปลาเบิ่งนะครับ โอ้ยหนาวหนาวหนาว เอาครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง ลอยเขาไปใส่ข้างในพุ่นนะครับ ลอยลอยเขาไปใส่ข้างในทั้งพุ่นนะครับ เพราะว่าน้ำมันลึก เลยบ่ได้ให้น้องแบงไปถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวเราสิมาใส่ มอง นี่นะครับมองท่าเรือนะครับ นี่ เห็นเนาะเห็นเนาะ
เออ มันไปได้บ่ล่ะ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ แถวปลานี่ลองเบิ่งนะครับ โอ้เฮีย นี่บ่
เบิ่งติมันแปลนบ่
นี่บ่แปลนบ่นี่ เออเออตัวนี้คือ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 
ยันไอ้ลานไหลติ
ฮะ ไปเบิ่งหลังนึงครับ
ผูกลานไว้นะ
ผูกไว้ผูกไว้ อ่า ใส่แล้วล่ะครับผม อ่ะเดี๋ยว มื้ออื่นจังมาติดตามกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ มาครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเรามายาม ตุ้มปลาลานตุ้มปลาขาวนำกันครับ ใส่ไว้เมื่อคืนนี้นะครับผม นี่ครับทางย่างเข้าไป โอ้ โอ้เลิกครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ลุยน้ำเขามายามนะครับ ระดับน้ำขึ้นนิดนึงครับ นี่ครับมองที่เราใส่ไว้ เดี๋ยวเรามายาม นำกันครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ย ใส่น้อง ใส่ นี่ดิ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยถึงอยู่ครับถึงอยู่ครับนี่ นี่พี่น้องโอ้โห โอ้ นี่ครับ ใส่ขามขึ้นนะครับเนี่ย หลังแรกครับผม นี่หลังหลังหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังใหญ่กันครับพี่น้องครับ เอาครับมาเบิ่งหลังที่สองครับ เป็นอย่างไร นะครับ หลังที่สองมีปลาตัวเดียวครับ นะ นะครับหลังที่สองเฮา ถือตัวเดียวนะครับใส่ในปลาหลังแรกผมใส่ในหินนะครับลืมบอกว่าหันว่าใส่ในปลานะครับแต่ว่า เฮาก็ใส่ในหิน หลังหินนะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สามกันครับ นี่ครับ บรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังที่สามครับ นี่หลังที่สามมาใส่ไปนี้ครับผม มื้อนี้มาผู้เดียวนะครับเลยบ่มีผู้ใดถ่ายให้ นะครับไปเบิ่งหลังที่สามครับ หลังนี้มี หลังนี้มีขี้ดินนะครับมีขี้ดิน มีตะกอนไป ไปไอ อยู่ใน อยู่ในอันตุ่มปลาเฮานะครับปลาก็เลยบ่เข้า อ้าวพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ ว่าหลังแรกเฮาสิได้หลายปานใดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ หลังแรกนะครับหลังนี้นะครับ มีกุ้งตัวหนึ่งครับ กุ้งหนึ่งตัว นี่อ่ะ ในหลังที่สองครับ หลังใหญ่นะครับตัวนี้คือสองตัว เอาครับพี่น้องเบื้องหลังนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับมา สวยๆเลยครับผม วันนี้ถือหลังเดียวนะครับ ใส่สามหลัง ใส่สามหลังมาหลังเดียวครับผม อ่ะ ครับ อย่าลืมนะครับผู้ที่เขามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ซาไกนะครับผม เพื่อเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมครับ มื้อนี้ก็ อ่ะพอแล้วเศร้าอยู่ครับ ได้อูอยู่ อ่าครับซาไกกะขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ